จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูนะครับ การแทรกแซงทางการเมืองเนี่ย อันเนี้ยผมว่ามีอย่างแน่นอนแต่การเมืองเองก็จะแยบยลนะครับ คือเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าระดับไหนนะครับนักการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องนักการเมืองกับผู้สมัครเนี่ย มีความสัมพันธ์กันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย ถามว่าการเมืองมาแทรกแซงได้ไหมแทรกแซงอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าคนที่จัดการเลือกตั้งอย่างกกต.จะมีน้ำยามากน้อยขนาดไหนยังไง เพราะเลือกตั้งเนี่ยนะครับสสที่ผ่านมาเนี่ยนะ1 ปีมาแล้วกกต.ไม่สามารถจับซื้อเสียงได้เลยมีให้ใบแดง หลังเลือกตั้งแค่คนสองคนทั้งที่ประชาชนคนทั่วไปรู้หมดเลยว่ามีการใช้เงินใช้ทองกันอย่างมหาศาลสำหรับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแต่ว่ากกต.ก็ไม่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าการเลือกตั้งสวครั้งนี้นะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สมัครนะครับวันที่ 20 ถึง 24 นะครับ แล้วก็จะมีการเลือก3ระดับคือระดับอำเภอนะครับวันที่ 9 มิถุนายนนะครับในวันที่ 16 มิถุนายนระดับจังหวัดและ 26 มิถุนายนระดับประเทศแม้ว่าวิธีการเลือกตั้งจะสับสนนะครับแต่ว่าจะสับสนยังไงครับการเมือง สามารถเข้าไปบิ้วได้คำว่าการเมืองเนี่ยอาจจะไม่ใช่พรรคการเมืองอย่างเดียวนะครับคนการเมืองคือบ้านใหญ่ก็ดีหรือทุนก็ดีนะครับหรือกลุ่มคนที่สนใจการเมืองก็ดี ต้องส่งคนเข้าไปดำเนินการต้องมีการล็อบบี้มีการเพราะว่าการดีไซน์ สำหรับวิธีการเลือกสวครั้งนี้เนี่ยคือให้ผู้สมัครเลือกผู้สมัครฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการดีไซน์ให้เห็นว่าเป็นการล็อบบี้กันแน่นอนนะครับแต่ถามว่าถ้าล็อบบี้โดย ไม่ใช้เงินใช้ทอง หรือมีค่าตอบแทนในเรื่องลักษณะเป็นเรื่องเป็นผลประโยชน์จูงใจแรงต่างเนี่ยอันนี้ก็ดูเหมือนว่ากฎหมายเองไม่ได้โฟกัสจะเอาผิดนะครับถ้าล็อบบี้คือการพูดคุยเป็นการยินยอมด้วยความการพูดคุยกันเช่น ควรเลือกผมนะผมจะเลือกคุณไอ้อย่างเนี้ยผมว่ามันไม่น่าจะผิดกฎหมายนี่ก็เป็นการล็อบบี้กันเรื่องปกติแต่ถ้ามีการเสนอ ผลประโยชน์จูงใจในการเลือกตั้งอันเนี้ย มีแน่นอนแล้วถามว่า พรรคการเมือง จัดคนลงมาไหมจัดลงมาแต่ถามว่าจับได้ไหมจับได้ยากมากเพราะว่าการทำแบบนี้คือแนบเนียนกันข้างนอกมันไม่เหมือนกันนะครับกับการที่ไปจับได้หน้าหน่วยมีการซื้อเสียงกันอย่างนั้นอย่างนี้อันเนี้ยมันคงยากอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยแม้กกต.พยายามจะออกระเบียบมาต่างๆนานานะครับวันนี้ตั้งหลายอย่างนะครับการแนะนำตัวการกำหนดเรื่องของการเข้าไปทำข่าวของสื่อก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยหลายช่องทางนะครับที่วันนี้เองทั้งหลายภาคส่วนนะครับทั้งนักวิชาการก็ดีพยายามที่จะดำเนินการในการเลือกตั้งอย่างให้เกิดความโปร่งใสไม่มีการ เขาเรียกว่าจัดทับกันหรืออะไรต่างๆตามที่มีการหวั่นวิตกกันวันนี้นะถ้าเดินไปที่ไหนๆนะครับทั้งการเมืองก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวเนี่ยเขาจัดมาหมดแล้วไม่ทราบว่ากกต.ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ แต่กกต.เองเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกไม่มี ปัญญาแล้วกันพูดง่ายๆว่าจะ เอาความผิดจากการที่มีการซื้อเสียงหรือมีการกระทำผิดกฎหมายมาดำเนินคดีแม้ว่าระเบียบต่างๆจะออกมานะครับเป็นการป้องกันไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากกว่าคือพยายามจะออกกฎหมายออกกติกามาในลักษณะป้องกันนะไม่ให้มีการ ทำการผิดกฎหมายเลือกตั้งของสวเท่านั้นแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ กลวิธีในการที่จะทำให้ได้มาซึ่งเป็นสวเนี่ยนะครับผมว่ากลยุทธ์มีหลากหลายนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องจับตาดูกันนะครับว่า ท้ายสุดแล้วเนี่ยการเลือกตั้งสวรอบนี้ ใครจะได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือจะเข้ามาแบบเบี้ยหัวแตกเช่นสายนั้นสายนี้อะไรต่างๆมันอาจจะไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ซึ่งทางการเมืองเนี่ยก็วางไว้เสร็จสรรพแล้วเหมือนกันนะครับอย่างที่มีการวิเคราะห์หรือประเมินกันในทางการเมืองว่ารอบแรกรอบระดับอำเภอระดับอำเภอเนี่ยบ้านใหญ่จัดได้เอาคนเอาผู้สมัครไปนะครับพรรคการเมืองที่มีคนหลากหลายจัดได้นะครับในระดับอำเภอ แต่พอมาระดับจังหวัด ในระดับจังหวัดเนี่ยบ้านใหญ่ก็จัดได้ครับเพราะเขามีคนหลายสาขามีการเลือกไขว้ต่างๆกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับที่มีเครือข่ายอย่างเช่นผู้นำแรงงานอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติว่ามันมีเครือข่ายลงไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถจัดได้อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นกลุ่มนะครับที่เขาทำกิจกรรมต่อเนื่องเขาอาจจะมีคนเข้ามาก็อาจจะขึ้นมาได้พรรคการเมืองแน่นอนแหละครับเขามีกลุ่มมีสาขาหลากหลาย ถ้าผ่านระดับอำเภอมาได้ไประดับจังหวัดเนี่ยเขาก็สามารถส่งคน เลือกข้ามกันได้อีก ทีนี้พอมาระดับประเทศแน่นอนว่าเงินอาจจะมีตัวปัจจัยในการที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องมีการอาจจะมีการพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน แต่ผมเชื่อว่ากกต.จับไม่ได้และพอมาถึงการเมืองเนี่ยครับคือรอบนี้มันดีอย่างหนึ่งคือว่าพอดีไซน์การเมืองเลือกแบบหลายชั้นมันทำให้ กลุ่มต่างๆไม่กล้าใช้เงินลงไปตั้งแต่งวดแรกหมายความว่า ไม่ใช้ตั้งแต่ต้นน้ำคือตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดและประเทศเนี่ยไม่น่าจะใช้รอบเดียวกันการเมืองใหญ่ๆนะเขาก็จะมองแบบนี้เอาไว้ก้อนเดียวเลยคือเอาไว้ก้อนที่ได้สวมาแล้วนะครับพอได้สวมาแล้วเนี่ยทีนี้แหละสวเนี่ยไม่เป็นพรรคการเมือง ไม่อยู่ภายใต้อำนาจมติพรรคการเมืองต่างคนต่างมีความคิดอิสระ แต่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้ จะถูกช็อปโดยง่ายการเมืองก็มองเห็นนะครับว่าพอกลุ่มคนพวกนี้มาได้อำนาจปั๊บเนี่ยนะครับ มันก็รวมตัวกันเป็นกลุ่ม พอรวมตัวกันเป็นกลุ่มนะพรรคการเมืองไหนหรือนายทุนไหนนะครับอาสาที่จะ เลี้ยงดูปูเสือเอามาอยู่ในกลุ่มให้เงินเดือนคนละแสนสองแสนให้มาสังกัดกลุ่มเวลาสวจะทำหน้าที่นะครับก็อาจจะมีค่าตอบแทนให้เช่นสวมีหน้าที่นะครับในการคัดผู้นำองค์กรอิสระนะครับปปช.ศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆถ้ารัฐบาลหรือนายทุนคนไหนเนี่ยนะครับต้องการคนของตัวเองเข้าไปจัดการกับสว กลุ่มอย่างเงี้ยเข้าถึงมีคนกลุ่มอะไรต่าง พรรคการเมืองต่างก็เลยคิดว่าถ้าจะช็อปเนี่ยช็อปตอนปลายดีกว่าได้สวไปแล้วแล้วก็ให้มาอยู่ในอำนาจของตัวเองเพื่อต้องการเป้าหมายผลประโยชน์ทางการเมืองต่อไปในอนาคตจึงต้องจับตามองว่าการเลือกตั้งสวรอบนี้มันจะได้คนดี ที่จะเข้าไปเป็น ตัวแทนของประชาชนจริงไหมนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปดูตามรัฐธรรมนูญก็บอกว่าสวคือเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับมาจากปวงชนชาวไทยฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลือกตั้งแบบนี้ นะครับพอเป็นเบี้ยหัวแตกทุกคนเองไม่มีมติพรรคบังคับ นะเป็นอิสระกันหมด โอกาสที่อ่อนเปลี้ยเสียแรงหรืออ่อนกำลังความคิดอะไรต่างๆ ถ้าโดนผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะทำให้ทุกอย่างทำเพื่อผลประโยชน์ตนเองมากกว่าผลประโยชน์ ของประเทศก็เป็นได้นะครับ